สวัสดีครับ ยังอยู่ในเรื่องของฟุตบอล โตโยต้าไทยลีก 2020 วันนี้ที่เราเลือกกันมาก็คือนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองนะ
ดาวรุ่งมันเกิดมาหลายปีแล้วสุพนัทเอกนิษฐ์สุประชัยสุประโชคอะไรพวกนี้ไม่ใช่ใหม่แล้วดาวรุ่งในปีนี้เนี่ยหน้าใหม่ๆค่อนข้างมีน้อยเท่าที่เห็นก็น่าจะมีอยู่ประมาณสัก 3-4 คน
คนแรกเลยดีกว่ากนกพล ปุษภาคมกองกลางจากโปลิศเทโร FC
ก็เจ้าบอสเนี่ยเขาก็มาจากตระกูลนักฟุตบอลพ่อเขาที่โค้ชใต้กัตพลบุษภาคมก็เป็นนักเตะทีมชาติไทยแล้วก็เป็นโค้ชที่มากฝีมือเคยทำ BEC เทโรศาสนะได้รองแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีกก็เป็นทีมเดียวกับวันนี้ที่เป็นโปลิศเทโรซึ่งลูกชายก็เล่นด้วยกนกพลเนี่ยผมมองว่าเป็นดาวรุ่งเพราะว่าเพิ่งจะเล่นไทยลีกเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ค่อนข้างที่จะใหม่มากเจ้าตัวเองเนี่ยระดับฟุตบอลเยาวชนไม่ได้โดดเด่นอะไรคัดเยาวชนอายุ19 ปีก็ไม่ติดแต่ว่ามันเป็นโอกาสอันดีที่เขาเรียนที่กรุงเทพคริสเตียนได้เล่นทีม BCC มีโอกาสได้เข้ามาอยู่กับโปลิศเทโรได้เล่นในระดับทีม B ก่อนฤดูกาลที่แล้วเนี่ยโค้ชอ้นรังสรรค์วัชโชคเนี่ยดันขึ้นมาเล่นในชุดใหญ่แล้วก็ทำผลงานได้ดีในช่วงท้ายในช่วงเลขที่ 2 ก็กลายเป็นตัวหลักไปเลยพอมาเล่นในไทยลีกเนี่ยก็ลงตัวจริงทุกเกมผมมองว่าเขาเป็นดาวรุ่งเพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ทำตาม job ของโค้ชอ้นหน้าที่ของเขาก็คือมิดฟิลด์ตัวรับยืนอยู่หน้าแนวรับแล้วก็ทำหน้าที่ปัดกวาดเก็บบอลออกบอลได้จ่ายได้จ่ายไม่ต้องหวงบอลเยอะไม่มากจังหวะโค้ชอ้นสั่งลงไปทำอะไรเขาทำได้การที่เบียดเป็นตำแหน่งตัวจริงได้ในอายุ 21-22 เนี่ยผมว่าเขาก็ถือว่าน่าจับตามอง
ครับคนที่ 2ณัฐวุฒิสุขสุ่มศูนย์หน้าจาก True Bangkok United
คนนี้เนี่ยผมว่าเป็นกองหน้าดาวรุ่งที่น่าจับตามองคนหนึ่งเลยเขาไม่ควรจะหลุด U23 ชิงแชมป์เอเชียเขาก็มีประสบการณ์เพิ่งจะกลับมาจากญี่ปุ่นด้วยไปเล่น U23 กับ FC โตเกียวเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีของเป็นเด็กปั้นมาจากโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีพอมาอยู่กับ True Bangkok United ประมาณสักปี 2005 แล้วก็มีโอกาสเล่นมาเรื่อยๆเป็นดาวซันโวไทยลีก 4 โซนกรุงเทพและปริมณฑลมาก่อนแล้วก็มีโอกาสถูกสอดไส้ลงไปในบอลถ้วยบ้างเล่นในไทยลีกบ้างแล้วปีที่แล้วเนี่ยไปเล่นในเจลีกมา 1 ปีเต็มผมว่าทำให้เขาได้ประสบการณ์เยอะเลยก่อนกลับเนี่ยสร้างความฮือฮาคือยิงประตูได้ที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วก็กลับมาในแคมป์ U23 เราก็เข้าใจฮะนิชิโนะอาจจะมองในแง่ของคนที่อยู่มานานอาจจะมีความสัมพันธ์ในทีมมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ติดแต่ว่าดูจังหวะการเล่นเขาแล้วเนี่ยผมว่าน่าสนใจเข้าที่เข้าทางปีนี้ลงไทยลีกเกมแรกก็ยิงเลยเป็นประตูแรกของ True Bangkok United ในปี 2020 ด้วยผมว่าเด็กคนนี้มีของแล้วก็น่าสนใจ
อย่างณัฐวุฒิสุขสุ่มนี่สไตล์เป็นไง
ผมว่าเป็น striker นะดาวรุ่งที่เราเห็นทุกวันนี้ถ้าเป็นประเภทแบบโป้งปิดบัญชีก็มีสุพนัทเหมือนตาส่วนที่เหลือนะคือมันเป็นประเภทแบบตัวพาบอลตัวเชื่อมบอลอะไรเงี้ยแต่ว่าณัฐวุฒิเนี่ยผมว่าค่อนข้างที่จะเป็น striker เป็นตัวที่สามารถปิดสกอร์ได้ในระดับอายุเนี้ยก็ถือว่าเป็นกองหน้าที่น่าสนใจ
คนต่อมานี่ไม่ค่อยคุ้นหูเลยนะซันดี้วงเดอรีกองกลางจาก SCG เมืองทองยูไนเต็ดคนนี้มองในฐานะแฟนบอลต้องบอกว่า no name เลยหรือเปล่า
ถือว่า no name ไหมเขามีชื่อกับเมืองทองมาหลายปีแล้วนะจะมีชื่ออยู่ในผังตลอดแต่ไม่ได้เล่นเลยมีปีนี้พอลงไปแล้วยิงประตูได้และอาจจะด้วยชื่อด้วยอะไรก็เลยมองว่าเอ๊ะซาอุดี้คือใครเด็กคนนี้เนี่ยเป็นเด็กที่อยู่กับเมืองทองมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเลยถือว่าเป็นผลผลิตของเมืองทองได้เลยพี่ๆในทีมเมืองทองพอไปถามว่าเมืองทองตอนนี้ดาวรุ่งใคร ดูดีที่สุดมีแววที่สุดทุกคนจะบอกว่าเป็นซาอุดีเด็กคนนี้เนี่ยเขามีความมุ่งมั่นคลาสบอลชั้นบอลเนี่ยถือว่าทำได้ดีเพียงแต่ว่าโอกาสในการลงสนามมันน้อยก็เป็นเรื่องปกติของเมืองทองในยุคก่อนๆดาวรุ่งเบียดไม่ได้พอไปที่อื่นมันมีโอกาสได้เล่นก็เจริญเติบโตเยอะแยะมากมายแต่ว่าซาอุดีเนี่ยอยู่กับเมืองทองมานานถูกส่งไปเล่นอุดรธานีมั่งอะไรมั่งมาจนถึงปีนี้มีโอกาสได้ลงเล่นได้รางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมในเกมที่บุกไปชนะระยองด้วยเพราะทำประตูได้นะครับจุดเด่นก็คือบอล basic ดีทักษะดีมีจินตนาการสิ่งที่ยังต้องปรับก็คือเรื่องของความแข็งแกร่งร่างกายยังต้องเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นไปอีกก็เลยถือว่าเขาน่าจะเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งของปีนี้เพียงแต่ว่าโอกาสของเขาเนี่ยมันเหนื่อยหน่อยเขาเล่นตำแหน่งตรงกลางตัวบนทางขวาเงี้ยต้องไปเบียดกับพวกสหรัฐกัญญาโรจน์ก็ไม่ง่ายนะครับแต่ว่าพอเขามีโอกาสแล้วเขาทำได้ก็ถือว่าน่าจับตามองอยู่เหมือนกัน
คนสุดท้ายที่พี่เบิลหยิบยกมาสัมพันธ์เกษีตำแหน่งแบ็กซ้ายจากชลบุรี FC
ทางฝั่งชลบุรีถ้าไม่นับเด็ก 4-2 ที่ขึ้นมาแล้วอย่างพวกวรชิตกฤษดาปีนี้คนที่มาเริ่มต้นก็คือสัมพันธ์เกษีก็เป็นนักเตะอะคาเดมี่ของชลบุรีเหมือนกันเด็ก 4-2 ก็รุ่นเดียวกับพวกสิทธิโชคภาโสอะไรพวกนี้แล้วก็เล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายลงเล่นในไทยลีกครั้งแรกในชีวิตก็มีความผิดพลาดอยู่ในเกมที่เจอโคราชที่เสียประตูไปมันเป็นเกมแรกในประสบการณ์ชีวิตอ่ะก็มีโอกาสได้ลงตัวจริงนัดนั้นแล้วก็เล่นในเกมสำรองที่เจอกับเมืองทองเคยติดเยาวชนทีมชาติมาแล้วมีความมุ่งมั่นสโมสรเองก็ส่งไปหาประสบการณ์ไปเล่นนครนายกไปเล่นบ้านบึงภูเก็ตเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาจนถึงปีนี้ได้ข่าวว่าเป็นแบ็กซ้ายที่โค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐชอบเขาก็เลยใส่ชื่อเล่นในไทยลีกรู้สึกจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ใส่เสื้อทับในตลอดเวลาเหมือนกันนะ <laughs> มีวินัยดีไม่เฉื่อยก็ถือว่าน่าจับตามองคนนี้
ยืนยาวๆไหม
ก็ไม่แน่เหมือนกันนะโอกาสมีโค้ชเตี้ยก็เป็นคนที่ปั้นดาวรุ่งมาเยอะเพราะฉะนั้นก็มีโอกาส